ใหม่เต๋ออวดลุคสุดฟินกับทริป GUCCI Summer Resort สุดปัง เป็นทริปสุดประทับใจแฟนๆ ของทั้งลุงและน้องลิง คู่รักซุปตาร์ใหม่ดาวิกาและเต๋อฉันทวิชช์อย่างแท้จริงสำหรับการควงคู่ออกทริปร่วมชมคอลเลกชันใหม่ของแบรนด์ดังก้องโลกอย่างกุชชี่ที่เผยคอลเลกชันใหม่ Summer Resort งานนี้จัดขึ้นที่ Flagship Store ของ Gucci ณ Central Phuket Foresta ที่ Total Look ของทั้งคู่ดูสบายตากับโทนสีของซัมเมอร์ โดยใหม่มาในลุคท็อปบิกินี่เผยความเซ็กซี่เล็กๆ และสวมคาร์ดิแกนทับ match ลายเดียวกับกระโปรงจีจีและสีที่ match กับกระเป๋าคอลเลกชันพิเศษสลักภูเก็ตที่เป็น limited item สำหรับคอลเลกชันนี้เท่านั้น ส่วนเต๋อมากับเสื้อเชิ้ตและกางเกงขาสั้นในลุคสบายสบายสีพาสเทล สวมทับด้วยแจ็คเก็ตยีน complete ลุคนี้ด้วยกระเป๋า iconic bag อีกด้วย แต่ทั้งคู่ก็ไม่ลืมไปเก็บภาพคอลเลกชันคู่ริมทะเลมาฝากแฟนๆ ที่เรียกว่าน้ำทะเลเปลี่ยนจากเค็มเป็นหวานได้อย่างไงก็ไม่รู้ แถมอากาศร้อนๆ ก็ฮอตฉ่ากว่าเดิมไปอีก